สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ประสมศรี เป็นนจพดูแลผู้พิการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสองค่ะ ผู้พิการที่อยู่ในความดูแลมีหนึ่งท่าน คือนายสาครฤทธิสาร ได้รับการจ้างงานในตำแหน่งนักการภารโรงค่ะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก ของเรา มุ่งมั่นจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม คน ในส่วนการสนับสนุนบุคลากรที่มีความหลากหลาย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก มีความภูมิใจที่ได้รับนายสาครฤทธิสาร ในตำแหน่งนักการภารโรงมาช่วยงานของโรงเรียน ซึ่งนายสาครมีบทบาทสำคัญในการดูแลความเรียบร้อยของสถานที่ รับผิดชอบล้างห้องน้ำ เก็บขยะในบริเวณโรงเรียนไปกำจัดที่บ่อขยะทุกเช้าและเย็นหลังเลิกเรียน และช่วยเหลืองานต่างๆภายในโรงเรียน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก เล็งเห็นถึงศักยภาพของทุกคน และมุ่งมั่นส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรอย่างทั่วถึง เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ คุณค่าจากการได้รับโอกาส ก่อนที่คุณสาครจะเข้าร่วมงานกับเรา การบริหารจัดการในส่วนของภารโรงต้องอาศัยการจัดสรรกำลังคน และเวลาค่อนข้างมาก แต่เมื่อคุณสาครได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน ท่านได้ช่วยแบ่งเบาภาระงาน สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกต่างๆให้แก่โรงเรียนได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้บุคลากรคนอื่นๆ สามารถทุ่มเทกับการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ สำหรับแนวทางการพัฒนาผู้พิการของโรงเรียนของเราก็เป้าหมายก็คือให้ผู้พิการสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และเหมาะสมกับศักยภาพ เช่นการฝึกทักษะทางด้านของนักการภารโรง เช่นการฝึกการกวาดถูพื้น ทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วก็ลานกิจกรรมต่างๆนะคะ และใช้อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อุปกรณ์อย่างทุกอย่างให้ถูกต้องตามวิธี เช่นเครื่องดูดฝุ่น และใช้น้ำยาต่างๆให้เหมาะสมกับงานค่ะ ส่วนแนวทางการส่งเสริมด้านสุขภาพนะคะ ก็ในหน่วยงานของเราก็ได้ส่งเสริมให้ผู้พิการได้ตรวจสุขภาพประจำปีในทุกๆปีนะคะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือออกกำลังกายเบาๆในทุกวันอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้มีประโยชน์ครบ ห้า หมู่นะคะ ก่อนที่โรงเรียนของเราจะมีผู้พิการเข้ามาร่วมงานหรือมาช่วยงานโรงเรียน โรงเรียนของเราก็จะมีปัญหาด้านขาดแคลนบุคลากรทางด้านนักการภารโรงค่ะ ปัญหาการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนของเรามีบริเวณที่กว้างมากนะคะทำให้ บุคลากรไม่เพียงพอค่ะ แล้วก็ได้ให้นักเรียนมาช่วยทำความสะอาดตามจุดบริเวณที่ตัวเองได้รับผิดชอบนะคะ และหลังจากได้รับผู้พิการเข้ามาช่วยงานก็ทำให้คุณครูและบุคลากรในโรงเรียนทุกท่านก็สามารถปฏิบัติงานการเรียนการสอนของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการทำความสะอาดโรงเรียนบริเวณต่างๆ ก็เป็นหน้าที่ของนักการภารโรงค่ะ คนพิการมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต่อหน่วยงานช่วยในงานต่างๆ งานด้านหน้าการภารโรงและยังช่วยดูแลนักเรียนของเราด้วยนะคะ การที่ได้คนพิการมาช่วยงานก็ช่วยแบ่งเบาภาระบุคลากรในโรงเรียนได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสาครฤทธิสาร ทำงานอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก ก่อนได้รับการจ้างงาน เงินก็ขาดขาดเขินเขินไม่พอใช้ หลังได้รับการจ้างงาน มีเงินเดือน แล้วก็ใช้ในครอบครัว ให้ครอบครัวมีความสุข ไม่ขัดสนเรื่องเงิน ผมขอขอบคุณ บริษัทโออิชิราเมนจำกัดที่เล็งเห็นคนพิการที่มีความสามารถทำงานได้ ผมขอขอบคุณครับ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบหก ขอขอบพระคุณบริษัทโออิชิราเมนจำกัด ที่ได้เล็งเห็นศักยภาพของผู้พิการ ส่งเสริมให้ผู้พิการมีรายได้ และยังทำให้โรงเรียนได้รับบุคลากรที่มีคุณภาพมาช่วยงานค่ะ